คลิปนี้นะคะ จะมาแชร์วิธีการตัดต่อคลิป ง่ายๆเลยนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเรา import media นะคะ เราสามารถกดตรงนี้แล้วก็เลือกไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการหรือ ลาก คลิปวิดีโอที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการเข้ามาได้เลย สมมติเราเลือกคลิปนี้นะคะ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ มันกำลังหมุนนะคะ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นขอบเหลือง เราสามารถลากลงมาที่ track หนึ่งได้เลย เราจะเห็นว่าไฟล์เสียง จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะคะ เราต้องการให้ไฟล์เสียง smooth แล้วก็เสียงดังกว่านี้ เราก็มาแถบซ้ายมือนะคะ ตรงเสียง Audio Effect นะคะ ลาก Audio Compression ลงมา ตอนนี้เสียงก็จะรวมกันแล้ว เราสามารถดึงขึ้นไปเพื่อเพิ่มเสียงให้เยอะขึ้นได้นะคะ ต่อมาถ้าเกิดเราต้องการที่จะใส่โลโก้ลงไปในวิดีโอนะคะ เราก็มากดแถบซ้ายตรง Media Bin แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์โลโก้ที่เราต้องการ นี้หลังจากที่เราเลือกโลโก้แล้ว โลโก้เนี่ยนามสกุลควรเป็น พี เอ็น จี นะคะ เวลาลากเข้ามาแล้วเนี่ยด้านหลังจะโปร่งใสนะคะ เรากดย่อขยายนะคะ แล้วก็ลากไปตำแหน่งที่เราต้องการก็คือมุมขวาบน ต่อมาเราต้องการให้มีการ Subscribe นะคะ เราก็เลือก Subscribe จากโฟลเดอร์ที่เราต้องการ มันจะขึ้นเป็นแถบเขียวแบบนี้นะคะ เรากดตรง More ตรงแถบซ้ายสุดนะคะ กดตรง More จะขึ้น Visual Effect คลิกเมาส์ลากลงมา จะเจอคำว่า Remove a Color ลากไปตรงแถบเขียวนะคะ ตรงนี้จะมีแถบคำว่า Remove a Color Tolerance ให้เราลากไป สีเขียวจะจางลง Softness ให้เพิ่มขึ้นนะคะ สีเขียวเริ่มจางลงไป หลังจากนั้นให้เราใช้เมาส์คลิกย่อลงนะคะ แล้วก็วางตำแหน่งที่เราต้องการ Zoom in เข้าไปนะคะ ลอง play ดู ตำแหน่งอาจจะต่ำไปนะคะ ขยับขึ้นมาหน่อย แล้วก็กด play อีกครั้งหนึ่ง เสียงตรงนี้ถ้าเกิดเสียงเบาไปนะคะ ให้เรา edit audio นะคะ แล้วก็ลากขึ้น เสียงกระดิ่งจะดังขึ้นนะคะ เมื่อกี้ที่เราใส่โลโก้ลงไปแล้ว ปรากฏว่าโลโก้ตรงนี้หายไป เราเพิ่ม บวกนะคะ จะเพิ่ม track ที่สามขึ้น ขยับโลโก้ที่เราต้องการ เลือกโลโก้ที่เราต้องการ แล้วก็ลากโลโก้ให้เท่ากับความยาวของคลิปวิดีโอ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ โลโก้จะอยู่ตลอดวิดีโอเลยนะคะ ต่อมาเรามาแก้ตรง Media Bin อีกทีนึง นี่จะเป็นการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราต้องการเลือกไฟล์เสียงลงไปในวิดีโอนะคะ เราก็ไปเลือกที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการ โดยกดที่ไฟล์ Import Media สมมุติเราจะเลือก เพลงใน YouTube นะคะ สมมติเราเลือกเพลงนี้ พอดับเบิลคลิกเราก็จะได้เพลง อันนี้จะเป็นนามสกุล เอ็ม พี สาม นะคะ ลากลงมานะคะ ตามตำแหน่ง ที่เราต้องการให้เพลงอยู่ตรงไหนของวิดีโอ เลื่อนไปมา แล้วลองกด play ดูนะคะ แค่นี้การตัดต่อวิดีโอก็เสร็จหนึ่งวิดีโอแล้วนะ ถ้าเราต้องการเอาวิดีโอออกมาจากโปรแกรม Camtasia นะคะ เราก็แค่กด Export นะคะ Local File กดตรงนี้เลือกเป็น เอ็ม พี สี่ Only นะคะ แล้วก็กด Next ทีนี้เราไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะให้วิดีโอเนี้ยไปอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อ Test Finish นะคะ ตอนนี้กำลัง render โปรเจกต์อยู่ รอให้โปรแกรม render วิดีโอเสร็จ เดี๋ยวจะมาดูภาพรวมทีหลังนะคะ ว่าหลังจาก render วิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย ไฟล์จะออกมาหน้าตายังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวิดีโอที่ render เสร็จแล้ว เป็นยังไงนะคะ ในคลิป ในคลิปนะคะ จะมีเสียงเพลงกับเสียงพูด อยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวก่อน